รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แข่งรายการชิงแชมป์เอเชีย เจอทั้งเกาหลีอิหร่านประเทศที่ว่ายากไทยก็ได้ใช่ครับ
มา <laughs>
พอเราเริ่มติดทีมชาติมีชื่อเสียงครับวินาทีนั้นคิดอย่างเดียวเลยจะช่วยเหลือครอบครัวได้แล้ว ตอนนั้นที่เราท้อที่อยากเลิกเล่นเลยก็เป็นเพราะเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง โค้ชก็พูดเลยถ้าแบบนี้คุณไม่มีโอกาสต่อไปละ หลักๆเราเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวมาโดยตลอดแต่คราวนี้พอมีทีมเราก็รู้สึกว่าเรามีคนที่อยู่เคียงข้างเราแม้กระทั่งในวันที่เราแข่งขันไม่ต้องมาลงสนามคนเดียวแล้ว
อือหือ THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าให้คุณผู้ชมเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะว่าหญิงมีนัดกับนักกีฬาทีมชาติไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ลานไอซ์สเกตแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเขาเคยคว้าเหรียญจากโอลิมปิกมาแล้วด้วยเดาถูกไหมคะว่าเป็นใคร ถ้าเดาไม่ถูกมาเลยค่ะ เจ้าตัวเฉลยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แนะนำตัวเลยจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ เล็กชนาธิปซ้อนขำค่ะ เป็นนักกีฬาเคิร์ลลิ่งทีมชาติไทยค่ะ
อือหือ
และอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยด้วยนะคะ
แต่เขาบอกไม่ใช่อดีตนักกีฬาเทควันโดธรรมดานะคะ เพราะว่าเล็กเคยคว้าเหรียญทองแดงที่โอลิมปิกเกมปี 2012 ที่ลอนดอนเกมส์มาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นผู้สอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนะคะ แต่ก็ยังมีเวลามาเล่นกีฬาประเภท Winter Sport นะคะ ก็คือกีฬาเคิร์ลลิ่งค่ะ เคิร์ลลิ่งนะคะ จริงๆเป็นกีฬา ในฤดูหนาวที่เหมือนการวางเขาเรียกว่าหมากค้อนน้ำแข็งแล้วก็เป็นการวางกลยุทธ์
อือหือ
เราจะเห็นในเรื่องของ home ตัววงกลมที่เราเห็นในเกมนะคะ
ค่ะ
การโยนลูกจากจุดเริ่มต้นจาก hack นะคะ delivery stone นะคะ หรือว่าหินก็จะโยนให้เข้าเป้า โดยการวางแผนของทีมเองเนี่ยจะวางจุดซ้ายจุดขวาตรงกลางเนี่ยก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์ของการวางเกมในเกมนั้นๆต่อไปนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ หลักๆก็จะมีในเรื่องของไม้นะคะไม้อันตัวนี้จะเป็นไม้ลักษณะแตกต่างกันไปเป็นสีต่างๆนะคะ
อือหือ
แล้วก็มันจะมี brush นะคะ คือตัวแปรงที่เราเห็นว่าทำไมต้องถูพื้นแปรงของเขานะคะ
อืม
ก็จะมีลักษณะที่ไว้ขัดน้ำแข็งที่มันเป็นเกล็ดนะคะ ขัดแรงเสียดทานเกิดขึ้น บังคับทิศทางให้ลูกไปได้เร็วขึ้นนะคะ หรือว่าให้บังคับทิศซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะมาก
อือหือ
ขึ้นอยู่กับมุมองศาของลูกที่มีการหมุนเข้ามานะคะ
ค่ะ เอ๊ะจริงๆไม่ได้ใช้สีนี้เป็นประจำนี่จริงๆเห็นใช้สีอื่นนี่
ใช่ค่ะ ปกติจะใช้สีเขียวในการแข่งขันที่เอเชียนเกมที่ฮาร์บินนะคะ
<laughs> ค่ะแล้วเล็กแบบเลือกไม้นี้เพราะอะไรมีสีมงคลหรือว่ามูอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คุยกับ partner ค่ะพี่ปั้นตอนแรกเราเล็งไม้รุ่นนี้จะเป็นคู่ผสมด้วยกันแล้วก็ใช้สีดำเหมือนกันก็นำโชคด้วยหัวกะโหลกพอดีเราเห็นมีบางประเทศใช้เราก็เลยอยากจะใช้
อ๋อ ฮะ ค่ะ อือหือ อ่า
เพื่อมาข่มขวัญแล้วก็เป็นนำโชคให้กับทีมด้วยต่อมาอุปกรณ์ของส่วนตัวก่อนละกันเป็นรองเท้านะคะ
อือหือ
รองเท้าอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าเคิร์ลลิ่งนะคะก็จะเป็นลักษณะพิเศษคือข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นรองเท้าปกติธรรมดาเนี่ยแหละเป็นพื้นที่กันลื่นแต่ข้างเราสามารถถอด
อ่ะ ค่ะ
gripper ถอดตรงนี้ออกนะคะ
นี่ค่ะ ไอ้ตรงขาวๆที่เราเห็นน่ะมันจะเป็นเหมือนแผ่นนะคะที่เอาไว้ไถเนี่ยความลื่นมันจะอยู่ข้างนี้
ใช่
ซึ่งในการแข่งขันเคิร์ลลิ่งมันก็จะมี2ประเภทเนอะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีประเภททีมค่ะทีมก็จะเป็นทีมชายทีมหญิงนะคะแล้วก็มี mix team ด้วยก็คือชาย2หญิง2หรือชาย3หญิง1อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประเภททีมนะคะ4คนสำหรับเล็กนะคะเล่นในรูปแบบของคู่ผสมจะเป็นชาย1คนหญิง1คนค่ะ
อือหือ ค่ะ อืม อือหือเขาเรียก mix double นั่นเองเมาส์คู่ให้ฟังหน่อยดีกว่าเพราะเราแข่งแบบว่าเป็น mix double
ค่ะก็ถ้าให้พูดถึงพี่ปั้นนะคะจริงๆก็
ตาแว่นคนนั้นน่ะตาแว่น
พี่เขาน่ารักนะคะตั้งแต่เริ่มเล่นมาด้วยกันก็เป็นคนคอยให้คำแนะนำคอยสอนต่างๆและยังอีกอย่างเป็นรุ่นพี่ที่คณะด้วยที่จุฬาลงกรณ์นะคะเราก็เลยมีความผูกพันกันแล้วก็ใกล้ชิดกันในระดับที่ถือว่าสนิทกันมากๆเขาเองก็จะเห็นว่าเราควรพัฒนาอะไรปรับปรุงอะไรเราเองก็คอยช่วยให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กันมาตั้งแต่เริ่มฝึกซ้อมจนกระทั่งไปแข่งขัน
อือหือ อืม ค่ะ อืม แล้วจากเทควันโดที่เราแข่งคนเดียวอ่ะ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนมาเล่นเคิร์ลลิ่งกับคู่กับทีมอย่างเงี้ยมันยากไหม
หลักๆเราเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวมาโดยตลอดลงสนามคนเดียวนะคะแข่งขันกับตัวเองเป็นหลักแต่คราวนี้พอมีทีมเราก็รู้สึกว่าเรามีคนที่อยู่เคียงข้างเราแม้กระทั่งในวันที่เราแข่งขันไม่ต้องมาลงสนามคนเดียวแล้วเรามองว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมกีฬาให้เราเนี่ยสามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีความสุขครับ
อือหือ หือ คราวนี้คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะแบบเฮ้ยกีฬาเนี้ยฉันสนใจฉันอยากลองเล่นดูบ้างได้ไหมเคิร์ลลิ่งเขาต้องมี
ค่ะ
skill อะไรเบื้องต้นไหม
สำหรับ skill เลยหลักๆนะคะก็คือถ้าเรามีความชอบในการเล่นกีฬานะคะอาจจะมองว่ามันลื่นอาจจะยากถ้าลองมาดูอะค่ะเราเป็นเรื่องของการทรงตัวหลักๆ basic การ movement ต่างๆถ้าเราทรงตัวขาเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องน้ำหนักในการออกแรงถ้าเรา
อือหือ ค่ะ
มีในเรื่อง basic skill เหล่านี้ค่ะเล็กเชื่อได้ว่าทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยอายุเท่าไหร่สามารถเล่นเคิร์ลลิ่งได้แน่นอนค่ะ
อือหือ ดังนั้นใครสนใจสามารถมาเล่นที่ไหนอะไรยังไง
ก็สามารถที่จะมาติดต่อของทางสมาคมเคิร์ลลิ่งแห่งประเทศไทยนะคะมีช่องทางทางเพจ Facebook หรือว่าติดต่อ Walk in มาที่ลานไอซ์สเกตได้นะคะที่ Imperial สำโรงทุกเวลาที่เขาเปิดตารางฝึกซ้อมนะคะติดตามได้ทางเพจของสมาคมได้เลยเราจะมีข้อมูลประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆแล้วก็มีการที่จะนัดหมายตารางการฝึกซ้อมได้ด้วย
ค่ะ อือหือ
ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนะคะการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะการดูแลนักกีฬานะคะแล้วก็งบประมาณการแข่งขันได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเราก็มีเปิดให้คนนอกเข้ามาเล่นมี session ของเขาแล้วก็คนค่อนข้างที่จะหมุนเวียนกันมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนอยากจะลองเยอะณตอนนี้เราก็จะมีการแข่งขันที่กำลังจะไปแข่งกันแล้วก็จะมีอันที่น้องเล็กไปแข่งก็คือเดือนมกราคมค่ะที่สกอตแลนด์ค่ะขอให้ทุกๆคนนะคะมาเป็นกำลังใจให้พวกเขานะคะกำลังใจอย่างเดียวที่พวกเขาต้องการมาชมแล้วก็มาเชียร์กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างฟรีหมดเลยนะคะสำหรับการมาเล่นเคิร์ลลิ่งนะคะ มาตัวเปล่าได้เลยใส่รองเท้าผ้าใบใส่กางเกงที่แบบว่ายืดหยุ่นได้ แล้วก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาก็พอแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราพักคุยกันก่อน ให้เล็กเข้าไปโชว์ skill ของการแบบว่าไถเคิร์ลลิ่งให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพมากขึ้นดีกว่าเนอะ
ได้เลยค่ะ
มาคุยถึงเส้นทางกีฬาของน้องเล็กชนาธิปกันต่อเลยนะคะ เราแรกเริ่มเดิมทีอ่ะจับพลัดจับผลูมาเล่นเทควันโดหรือว่าเราตั้งใจเลือกเทควันโดเลย
ค่ะเราก็เรียนอยู่ในชั้นมัธยมต้นด้วยความบังเอิญค่ะมันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วมันมีใบปลิวมาที่บ้านแล้วเราเห็นว่าเอ๊ะ
อือหือ อืม
สมัครเรียนเทควันโดเราก็ด้วยความอยากเรียนอยู่แล้วแล้วก็มีแรงจูงใจว่าชุดมันก็สวยนะก็เลยขออนุญาตว่าเอ้ยพ่อแบบแม่อยากเรียนอันเนี้ยลองพาไปทดลองได้ไหม
อ่า อ๋อ อืม
ซึ่งรู้ว่าที่บ้านเราก็ไม่ได้มีกำลังในการที่จะส่งให้ไปเล่นกีฬาหรือเรียนพิเศษมากก็ขอไปทดลอง
อือหือ
ซึ่งพอไปทดลองก็อย่างที่บอกเลยค่ะเห็นชุดเคได้ลองใส่ก็ยิ่งอยากเรียนยิ่งกว่าเดิมอีกก็เลยขอว่าขอเรียนได้ไหมถ้าแบบเล่นไม่เก่งก็จะขอเลิกไปเลยแต่ทีเนี้ยพอเราได้ลองเล่นกีฬาค่ะมันเหมือนความรู้สึกชอบตั้งแต่รอบเรียนแล้วมันมี
อือหือ อืม
challenge มาตลอดการที่เราได้สายขาวค่ะเราต้องมีขั้นสายเหลืองสายเขียวสายฟ้าน้ำตาลแดงจนสายดำเนี่ยมันเลยเป็นแรงจูงใจให้เราอยากเรียนไปต่อเรื่อยๆ
อือหือ อืม
แล้วยิ่งพอไปเรียนมันจะมีรอบนักกีฬานี่แหละมาถึงขั้นไคลแม็กซ์เราเห็นคนอื่นไปแข่งต่างจังหวัดแล้วสมัยก่อนค่ะเด็กต่างจังหวัดค่ะอยู่พัทลุงก็เห็นคนได้เหรียญรางวัลเนี่ยเขาไปออกรายการวิทยุเอ้ยมันเท่นะ
อะฮะ อืม อืม อะฮะ
สำหรับการออกอากาศในยุคของเด็กสมัยนั้นก็คือ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาแข่งเทควันโดรายการนี้อุ้ยเราอยากออกวิทยุบ้าง
ต้องจริงๆต้องมีคัตเอาต์ด้วยอะหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมมีจริงๆใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ ประมาณนั้นมีใช่ต่างจังหวัดก็จะเป็นรูปแบบนั้น เรารู้สึกว่าเอ้ยความภาคภูมิใจถ้าเราได้ออกรายการวิทยุคนทั้งจังหวัดได้ยินชื่อเสียงเราพ่อแม่ต้องภูมิใจแน่ๆ
อืม อือฮึ
เลยขอไปซ้อมรอบนักกีฬาค่ะเลยเป็นที่มาที่ไปว่าเริ่มเล่นแล้วก็เล่นกีฬาต่อเลย
อืม แล้วใครเป็นไอดอลในด้านเทควันโดของเล็กอือฮึ
เป็นรุ่นพี่ในจังหวัดที่เขาติดทีมชาติก็คือพี่ทีปฏิวัติทองสลับค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เขาเป็นคนจังหวัดพัทลุงแล้วก็ไปเรียนที่ตรังแล้วก็เป็นคนติดทีมชาติด้วยไอดอลที่เราเห็นคือเขาเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งในรายการต่างๆสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาที่เก่ง
อือฮึ อืม อืม
คนนี้แหละทำให้เล็กเนี่ยอยากเป็นแบบพี่เขาตอนติดทีมชาติครั้งแรกพี่ที่เป็นผู้สอนค่ะเป็นโค้ชเนี่ยเขาไปฝากฝังกับพี่ๆในทีมชาติว่าฝากดูแลน้องด้วยนะพี่เองเขาก็เอ็นดูว่าเรามาจากต่างจังหวัดคอยแนะนำคอยสอนก็เราก็รู้สึกประทับใจไปด้วยครับ
อืม อืม อือฮึ อืมแล้วความรู้สึกเนี่ยตอนที่ติดทีมชาติครั้งแรกเลย
ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไร
อายุประมาณ 15-16 ครับต้องบอกก่อนว่าเราอายุประมาณม.4
อืม
ม.5 เนี่ยก็เป็นมันเหมือนครั้งแรกเราก็เล่นช้าแล้วอายุก็เยอะแล้วโอกาสจะได้เป็นติดทีมชาติเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างยากด้วย
อืม แต่แป๊บเดียวเองเริ่มเล่นตอน 13 15ติดแล้วอะ
13 ครับ 15ย่าง16ก็ประมาณ3ปีค่ะใช้เวลาฝึกซ้อมแล้วก็กว่าจะทำผลงานที่กว่าจะไปเป็นทีมชาติก็คือเราต้องเป็นนักกีฬาได้เหรียญทองชิงแชมป์ประเทศไทยเขาถึงจะเรียืกตัวไปนะคะเรียกตัวไปคัดอีกทีหนึ่งพอได้เข้าไปคัดตัวครั้งแรกค่ะในรุ่นเยาวชนทีมชาติไทยเพื่อไปแข่งรายการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจอร์แดนอันนั้นแหละความตื่นเต้นครั้งแรกซึ่งไม่มีใครมองม้ามืดตัวนี้เลยเนื่องจากเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราไม่ได้เปรียบเหมือนเด็กกรุงเทพปริมณฑลที่เขาอยู่สโมสรใหญ่ๆ
อะฮะ อืม อ ม อืม อือฮึ อืม
เราก็เลยคิดว่าอันนี้แหละไม่มีอะไรจะเสีย
อืม
ดังนั้นเราก็ทำเต็มที่เลยโค้ชเองก็บอกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียนี่ก็พิสูจน์ตัวเองให้ได้ถ้าทำได้มันก็เป็นความภาคภูมิใจด้วยแล้วก็เราเอาชนะอุปสรรคที่เจอคือเด็กต่างจังหวัดคนนึงย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อะฮะ
ทุ่มเทในการมาฝากเรียนที่กรุงเทพเลยทั้งเทอมนั้นก็ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ก็
คืออ๋อตอนนั้นคือย้ายมาจริงจัง drop เรียนไว้ก่อนเลย
drop เรียนค่ะแล้วก็มาฝากเรียนที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะบดินทร์1
อืม แล้วรายการนั้นคือรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเล็กเลยหรือเปล่า
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเลยละกันค่ะจากสิ่งที่เราไปแข่งรายการนี้เป็นม้ามืดที่ไม่มีใครมองเลยแล้วคู่แรกที่เจอคือเจอเกาหลีอย่างที่บอกเทควันโดคือกีฬาประจำชาติ
อือฮึ อืม นั่นน่ะสิเจอไปเจอของจริงอย่างเงี้ยว่างั้นเถอะ
แต่ ใช่ แต่อย่าลืมไปว่าเราเด็กต่างจังหวัดเราไม่รู้จัก
อะฮะ
พอเราไม่รู้จักความกลัวมันก็ไม่เกิดค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่เราเต็มที่เนี่ยเจอทั้งเกาหลีอิหร่านประเทศที่ว่ายากเราเป็นเด็กบ้านนอกค่ะไม่รู้จักใครเลยไม่รู้จักประเทศไหนเก่ง
อืม อืม อามาสิ
ใครก็ได้ใช่ครับ
มา <chuckles>
ก็เอาชนะมาด้วยแบบทุกคนก็ตกใจหมดว่าชนะมาได้แบบยังไงอะไรเงี้ยพอมันเมื่อก่อนมันไม่ได้ไวเหมือนสมัยนี้มีถ่ายทอดสดเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยครั้งนี้แหละมันเป็นทางชี้ให้เราเห็นแล้วว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จในด้านกีฬาเนี่ยมันมีเส้นทางให้เราเดินแล้ว
อือฮึ อืม อืม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากเป็นทีมชาติต่อไปอยากก้าวจากชุดเล็กก็คือชุดเยาวชนเป็นชุดประชาชนมีพี่ๆที่ได้เหรียญรางวัลเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
อือฮึ อืมแล้วผลงานตอนนั้นคือเป็นไงบ้าง
ก็ได้เหรียญทองชิงแชมป์เอเชียค่ะรายการแรกเลยก็เป็นประตูสู่การเดินทางต่อไปโค้ชเชก็เห็นแววก็เลยดึงมาเรียกเก็บตัวทีมชาติในปีถัดไปนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บตัวยาวปีถัดไปก็เรียกมาคัดตัวใหม่เยาวชนโลกก็ยังคว้าเหรียญเงิน
อื้อฮือ อืม อืม
ทีนี้แหละเราเห็นโอกาสละการขึ้นประชาชนก็คงไม่ไกลเกินเราจะเอื้อมถึง
คือถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีชื่อเสียงเข้ามาแล้วมีความฝันที่จะเป็นแบบว่าตัวแทนทีมชาติไทยไปโอลิมปิก
ค่ะ
ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมเพราะว่ามันเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วอะ
ค่ะก็เปลี่ยนแปลงหลักๆเลยคือชีวิตเราเปลี่ยนไปในเรื่องของการดูแลครอบครัวได้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆพื้นฐานครอบครัวเล็กก็ไม่ได้มีเรื่องต้นทุนในเรื่องของการ
อือฮึ
ทั้งค่าเรียนพิเศษค่าเรียนต่างๆเนี่ยเราหาทุนการศึกษาด้วยเราหารายได้จากการที่เงินเดือนนักกีฬาเนี่ยก็ไม่ได้เงินพ่อแม่มาตั้งแต่อายุ15ก็รู้สึกว่าเราลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวพอเราเริ่มติดทีมชาติมีชื่อเสียงอะค่ะสิ่งที่เราได้มามันมากกว่าในเรื่องของแค่เงินนะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติค่ะคือเล็กเป็นเด็กโครงการตั้งแต่ทุนการศึกษาเป็นเด็กได้รับเงินในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องเงินรางวัล
อือฮึ อืม ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเงินรางวัลก้อนเล็กๆที่พี่ผู้ใหญ่ให้ระเบียบมามันเป็นจุดเปลี่ยนที่เราช่วย
อืม
support ครอบครัวได้
อืม
แค่เรื่องของเงินรางวัลนะคะก็เปลี่ยนแปลงชีวิตให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมี
ค่ะ อืม
เงินจุนเจือให้ครอบครัวและที่สำคัญเล็กไม่ได้รับ
ค่ะ
เงินจากที่บ้านก็มีทั้งเบี้ยเลี้ยงค่าฝึกซ้อมจากทางการกีฬานะคะแล้วก็มีทุนการศึกษาจากทางกองทุนพัฒนากีฬาชาตินี่แหละที่ทำให้เราได้เรียนตั้งแต่มัธยม
อืม
มหาลัยนะคะตั้งแต่ป.ตรีป.โทนะคะปัจจุบันก็ปริญญาเอกเลยก็ได้รับทุนการศึกษาของทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเหล่านี้แหละมันคือสวัสดิการที่นักกีฬาทีมชาติค่ะจะสามารถได้รับและพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นไปค่ะ
อืม คือจะบอกว่าตอนแรกคิดว่าถึงแค่ป.ตรีป.โทแม้กระทั่งเราอยากต่อปริญญาเอกทางกองทุนก็สนับสนุนเหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่านักกีฬาทุกคนมันจะต้องมี moment หรืออารมณ์บางช่วงบางตอนที่เรารู้สึกท้อที่รู้สึกแบบอยากเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล็กมีบ้างไหม
ค่ะ ก็มีช่วง 2010 ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นรายการเอเชียนเกมครั้งแรกในชีวิตด้วยตอนนั้นเราไปแข่งที่หางโจวค่ะปี
อือฮึ
2010 เนี่ยเพื่อนได้เหรียญทองรุ่นพี่ได้เหรียญทองคือเป็นแชมป์เอเชียนเกมเนี่ยคือรายการใหญ่ของเอเชียละแต่เราเนี่ยขึ้นประชาชนมายังคงได้เจ้าทองแดงคือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะประสบความสำเร็จเล็กเป็นเจ้าทองแดงเลยบางครั้งก็รู้สึกท้อว่าทำไมนะเราได้แค่เหรียญทองแดงเองไม่ประสบความสำเร็จได้เหรียญทองสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองบ้างณวันนั้นจำได้เลยว่าตอนที่เราแพ้ประเทศจีนค่ะวูจิ้งอยู่เขาเป็นมือวางอันดับหนึ่ง
อือฮึ <laughs> อืม อืม
เราไม่ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงคือเรากลัว
อืม
ถ้าเรากลัวแต่เราบอกคนอื่นเราไม่กลัวเนี่ยเหมือนเราหลอกตัวเองด้วยส่วนหนึ่งสุดท้ายแล้วเวลาลงไปในสนามโค้ชเขาก็รู้ว่าเราไม่กล้าเตะไม่กล้าแข่งไม่มั่นใจ
อา อืมๆโค้ชก็ดูออกแหละเนาะบางช่วงบางจังหวะ
แต่เราก็ ใช่ครับ แล้วจุดเปลี่ยนเราก็คือตอนนั้นที่เราท้อที่อยากเลิกเล่นเลยก็เป็นเพราะเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองสิ่งนี้ทำให้โค้ชก็พูดเลยถ้าแบบนี้คุณไม่มีโอกาสต่อไปละโค้ชเชเมื่อก่อนืเขาค่อนข้าง
อืม อ ม
strict แล้วก็เป็นคนมีเรื่องของระเบียบวินัยค่อนข้างสูง
อือฮึ
เลยบอกว่าโอเคเราเปลี่ยนแปลงตัวเองละ กลัวก็คือกลัวแต่จะจัดการความกลัวนั้นได้ยังไงคะสิ่งนี้เป็นอุปสรรคร้ายกาจของนักกีฬาหลายคนเมื่อถึงจุดทางตันเราก็บางคนก็เลิกเล่นบางคนก็ไม่ไปต่อไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม อืม ค่ะ อืม อาจริง
ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละแต่ถ้าเราก้าวข้ามของคำว่ากลัวไปได้ค่ะเราจะรู้สึกว่าเป้าหมายที่มันรออยู่เนี่ยอุปสรรคแค่นี้มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง
อือฮึ
ที่ทุกคนต้องเจอค่ะอยู่ที่ใครจะมีวิธีการจัดการยังไงค่ะ
อืมเพราะความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ผิดใครๆก็กลัวได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่โอ้โฮ นี่เพียงแค่เรื่องราวบางส่วนในชีวิตนักกีฬาโอลิมปิกนะคะผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเรานะคะเดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเรามาเจาะลึกถึงเรื่องราวความรู้สึกแล้วก็โมเมนต์ประทับใจของเล็กกันต่อค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ช่วงที่แล้วเราก็ได้รู้ถึงอุปสรรคบางอย่างในจิตใจของเล็กที่แบบอยากจะเลิกเล่นท้อไม่เอาละ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกมาให้พวกเราคนไทยได้ชื่นชมกันนะคะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนเพราะอะไรทำให้เรากลับมาสู้ต่อ
เป็นเพราะครอบครัวค่ะ
อือฮึ
พ่อและแม่ที่คอยให้กำลังใจเชื่อไหมคะพ่อแม่ไม่เคยกดดันให้ต้องเล่นต้องแข่งแต่สิ่งที่เขาทำคือรับฟังเขาก็พยายามที่จะคอยปลอบ
อืม อือฮึ
คอยอยู่ข้างๆเราแม้กระทั่ง
อืม
สิ่งที่เราเจ็บปวดมากที่สุดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ห่างเราไปไหนค่ะ
อะฮะ อืม
คนที่เขารักเรายังอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราไม่ได้เป็นแชมป์เราไม่ได้ประสบความสำเร็จเราก็เริ่มที่จะรับฟังมากขึ้นแล้วก็กลับมาสู้ต่อสิ่งเหล่านี้คิดว่าเป็นเพราะว่ากำลังใจจากพ่อและแม่ค่ะ
อือฮึ และการคว้าเหรียญโอลิมปิกในครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตเล็กอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะวินาทีนั้นคิดอย่างเดียวเลยจะช่วยเหลือครอบครัวได้แล้วมันเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆที่ได้รับการสนับสนุนมันเปลี่ยนแปลงให้เรามีชื่อเสียงในด้านของกีฬาค่ะเปิดโอกาสทั้งการเรียนทั้งเรื่องของโอกาสการทำงานและโอกาสที่เราจะได้เจอพี่ๆน้องๆคนที่เอ็นดูเราแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องของการส่งเสริมเลยเชื่อว่าจุดเปลี่ยนตอนนั้นเราไม่ได้มาเพื่อหารายได้แต่
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
พอเราได้เหรียญรางวัลนะคะเราก็ยินดีเอาโอกาสตรงนี้เผยแพร่ต่อให้กับน้องๆหรือว่าร่วมกิจกรรมให้กับสังคมต่อไป
อือฮึ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติแล้ว
ค่ะ
เราก็ยังคลุกคลีอยู่กับวงการกีฬา
ใช่ค่ะแล้ว
ถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นเราทำอะไรหลังจากนั้นมาบ้าง
ปีนั้นก็มีการไปเรียนต่างประเทศเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของโครงการศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีก็ไปอยู่ที่เกาหลี6เดือนก็พักจิตใจเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้ภาษาเรียนรู้สังคมใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้วิชาความรู้ของเทควันโดแล้วก็ศิลปะของประเทศเกาหลีมาก็ได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างเยอะพอหลังจากที่ไป
อืม อืม ค่ะ
exchange กลับมาปุ๊บโค้ชก็ขอว่าลองกลับมาทำเป็นผู้ช่วยโค้ชเทควันโดทีมชาติไทยไหมื
อ ม
ได้ร่วมงานกับที่สมาคมด้วยก็เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นผู้ช่วยผู้สอนให้กับทางสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนะคะ
นั่นคงเป็นแผนการอะไรบางอย่างที่แบบถ้าจะเลิกหลอกให้ไปเกาหลีจะให้ไปที่อื่นก็ได้
<laughs> ไปเรียนก่อน ค่ะ
ไม่บอกบอกให้ไปเกาหลีเพราะมันจะได้ไปคลุกคลีกับเทควันโดต่อ
ไม่บอก ไปเรียนก่อน ใช่ก็ยัง หนีเทควันโดไม่พ้นก็เลยได้กลับมาอยู่ในวงการเทควันโดเป็นผู้สอนทีมชาติไทยนะครับ
โอ้โฮ ค่ะตั้งแต่เด็กจนโตก็ไม่หนีไม่พ้นการกีฬานั่นแหละแม้กระทั่งกีฬาใหม่ในชีวิตอย่างเคิร์ลลิ่ง
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือได้มีโอกาสร่วมงานกับทางพี่เก๋นะคะดร.สุวรรณาศิลปอาชาเนี่ยทำงานด้วยกันเรื่อยๆมีครั้งหนึ่งทางพี่เก๋ก็ติดต่อมาบอกเนี่ยเล็ก เล็กรู้จักกีฬานี้ไหมเคิร์ลลิ่งเขาเลยบอกว่ามาสิมาลองเล่นขำๆตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ไม่กี่คนที่รู้จักกันที่ทำกิจกรรม
อือฮึ อะฮะ
4-5 คนปรากฏว่าเกือบ
อืม
10-20 คนเนาะวันนั้น
มากันเต็มเลย <laughs>
มากันเยอะเลยเหมือนพี่เก๋น่าจะไปเกณฑ์มา
ไปหลอกคนอื่นมา <laughs> เยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะพอพี่เก๋
อืม
หาคนนั้นมาเราก็โอเคนั้นคงได้เริ่มกีฬานี้ไปด้วยกันก็สนุกสนานกันไปโดยที่ไม่มีใครบอกเลยว่านี่คือการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทย
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะคะเมื่อก่อนเราเล่นซัมเมอร์โอลิมปิกเนาะครั้งนี้มันเป็น Winter Olympic หรือ Winter Game แล้วกันครับ
ค่ะ อืม
หลักการง่ายๆคือไม่มีนักกีฬาที่ไหนเขาเปลี่ยนชนิดกีฬากันแบบนี้ซึ่งเราคิดว่าเราจิตใจนักกีฬา
ค่ะ อืม
ไม่ได้ยึดติดแล้วมันเป็นกีฬาที่เราชอบ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันคัดตัวเราก็ไม่มีอะไรจะเสียละเหมือนตอนเริ่มต้นเทควันโดเลย
อือฮึ ค่ะ
เราแค่แสดงความสามารถแล้วก็ความตั้งใจที่เรามีก็ได้รับคัดเลือกไปเป็นตัวแทนนักกีฬาใน
อืม
Asian Winter Game ครับ
เคิร์ลลิ่งเนี่ยเป็นเกมกลยุทธ์ไม่ใช่จะต้องมีแค่ร่างกายที่แข็งแรงอะค่ะมันคือจะต้องมีเราจะต้องคิดไปกับมันนะคะแล้วพี่รู้สึกว่าคนไทยคือคนฉลาดคนไทยคือคนเก่งแล้วพี่เชื่อว่าคนไทยสามารถเล่นกีฬานี้ได้ดีค่ะ ต้องบอกว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากในกีฬาเคิร์ลลิ่งเนี่ยข้อดีของเขาคือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ทุกคนสามารถเข้าถึงกีฬานี้ได้มันก็เลยทำให้การเข้าถึงอาจจะง่ายกว่ากีฬาอื่นๆนะคะพี่ก็เลยมีความเชื่อมากๆค่ะว่ากีฬานี้ค่อนข้างที่จะเป็นกีฬาฤดูหนาวที่ คนไทยจะเข้าถึงได้มากแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้มากที่สุดค่ะ
พูดถึง Asian Winter Games นะคะที่ฮาร์บินเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
การมาแข่งในฐานะนักกีฬาของ Winter เป็นครั้งแรก
ค่ะก็ต้องบอกก่อนว่าคู่ผสมแข่งเป็นอีเวนต์แรกเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เป็นเหมือนคนเปิดทางเปิดสนามด้วยถ้าเราแพ้มาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะเสียกำลังใจไหมแต่เราไม่มีอะไรจะเสียค่ะ
อืม ชนะไปกี่แมตช์
ชนะมองโกเลีย
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะสามารถชนะได้มากขนาดนี้ก็อยู่อันดับ4 ของกลุ่มซึ่งถ้าเราอยู่อันดับ3เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อรอบต่อไปก็เสียดายค่ะนิดเดียวแต่ว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราสามารถหาประสบการณ์การแข่งขันครั้งนี้เอาชนะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ในประเทศที่เราก็เพิ่งซ้อมมาได้ไม่กี่เดือนก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าความตั้งใจนักกีฬาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
อืม ค่ะ มาถึงบุคคลสำคัญที่ผลักดันให้เล็กกลับมาเป็นนักกีฬาทีมชาติอือฮึ
ค่ะ ก็คือเป็นพี่เก๋ค่ะดร.
ค่ะ
สุวรรณาศิลปอาชาเขามาพูดกับเล็กประโยคนึงบอกว่า
อืม
ตอนนี้เราประสบความสำเร็จในซัมเมอร์แล้วแล้วก็การกลับมาเนี่ยมันจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่สำคัญเหมือนเขาเชื่อใจในตัวเราครับ
อือฮึ
สิ่งนี้แหละเป็นการซื้อใจที่ดีที่สุดเลย
อืม อยากจะขอบคุณอะไรหรืออยากจะขอบคุณใครบ้างไหมที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้
ได้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะรวมถึงพี่เก๋ด้วยแล้วก็โค้ชเชด้วยที่ยังคงเชื่อมั่นและให้โอกาสนะคะในการกลับมาเป็นนักกีฬาอีกครั้งแล้วก็พี่ๆในทีมเคิร์ลลิ่งทุกๆคนนะคะรวมถึงน้องๆในทีมที่เราผ่านประสบการณ์มามากมายจริงๆตั้งแต่ศูนย์จนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เรายังมีเส้นทางอีกยาวไกลให้ต้องเดินไปพิสูจน์และไขว่คว้าในเรื่องประสบความสำเร็จทางเคิร์ลลิ่งก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสให้เล็กชนาธิปคนนี้จากอดีตนักกีฬากลับมามีการทำงานที่ประสบความสำเร็จกลับมาเป็นผู้แทนของน้องๆนักกีฬาในคณะกรรมการโอลิมปิกก็ยินดีที่จะส่งต่อโอกาสที่เล็กเคยได้รับเราก็จะกลับมาช่วยพัฒนากีฬาในประเทศไทยรวมถึงพัฒนาในองค์กรที่เราทำงานอยู่ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย
ค่ะ สุดท้ายให้ฝากอะไรถึงเด็กๆเยาวชนหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ได้ใครก็ตามที่ยังมีฝันอยู่ค่ะ
ค่ะก็น้องๆเยาวชนนะคะที่เล่นกีฬาหรือว่ากำลังหาฝันก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็คอย support ทุกๆโอกาสที่น้องได้รับขอให้น้องสามารถพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางทั้งนักกีฬาเองการเรียนและอนาคตของทุกๆคนค่ะ
อยากจะเชิญชวนนะคะให้คนหันมาเล่นกีฬากีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะเล่นเพื่อ ความสวยงามของร่างกายหรือว่าความเป็นเลิศหรือความชัยชนะเท่านั้นนะคะอยากให้มองกีฬาเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะทำเขาเรียกว่าสร้างความสุขเอาเด็กๆมาเล่นกีฬามันก็ทำให้เด็กๆไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอบายมุขเรื่องอะไรอื่นๆอย่างเงี้ยให้เขามาอยู่ในกีฬาให้เขารู้จักการแพ้รู้จักการชนะพี่เก๋รู้สึกว่าเครื่องมือสำคัญในการทำกีฬานอกจากชัยชนะคือส่วนกระบวนการของกีฬาค่ะ
และสำหรับวันนี้ค่ะ THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานต้องขอขอบคุณเล็กชนาธิปซ่อนขำมากๆเลยนะคะที่มาส่งต่อแรงบันดาลใจให้รู้ว่าการเป็นนักกีฬามันอยู่ในสายเลือดเราตลอดนะคะไม่ว่าจะผ่านไปแค่ไหนเราก็สามารถกลับมาเป็นนักกีฬากลับมามีฝันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะและเดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปคุยกับนักกีฬาคนไหนอีกนะฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้หญิงและเล็กลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ